รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
คัพเค้กกล้วยหอม อร่อย นุ่มนุ่ม คุ้ม สิบ บาท เลอแป้งที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ แล้วก็ต้อนรับนะครับเข้าสู่ Asian Aholic นะฮะวันนี้อยู่กับผมแบงค์สังการนะ Asian Aholic วันนี้บอกเลยนะครับเหมือนเช่นทุกอาทิตย์นะฮะจัดเต็มเรื่องราวต่างๆเนี่ยของ Asian นะให้เหล่าสาวกเนี่ยนะฮะได้ฟินกันสุดๆ แต่ก่อนอื่นครับ แนะนำช่องทางนิดนึงแล้วกันนะสำหรับที่จะติดต่อรายการของเราใน Facebook เออขึ้นเลย Twitter Instagram นะฮะรวมไปถึงสุดท้าย LOCATube นะฮะก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางต่างๆนะที่ผมได้บอกไปนะฮะก็จะมีข่าวสารในแวดวง Asian อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษ อยากรู้เรื่องราวของใครนะฮะในศิลปินไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นจีนนะฮะเข้าไปในช่องทางโซเชียลของเรานะฮะแล้วก็บอกกันไว้ได้นะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะฮะมาดูข่าวแรกดีกว่านะฮะกับหนุ่มชินดงนะฮะแห่งวงซูเปอร์จูเนียร์เห็นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมรับใช้ชาตินะคุณผู้ชมเข้ากรมทหารแล้วนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
หนุ่มเจ้าเนื้อขี้เล่น ชินดงแห่งวงซูเปอร์จูเนียร์ได้เลื่อนการเกณฑ์ทหารของเขาออกไป จากเดิมที่มีกำหนดจะเข้ารับการเกณฑ์ทหารในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยบริษัทต้นสังกัด เอส เอ็ม Entertainment ได้เปิดเผยว่า ชินดงซูเปอร์จูเนียร์วางแผนที่จะสมัครเข้าร่วมกองพัน สามศูนย์หก ในฐานะทหารที่ทำงานหนัก แต่เนื่องจากสุขภาพของเขาถดถอย รวมถึงอาการปวดหมอนรองกระดูกสันหลังของเขา ทำให้กำหนดการต้องถูกเลื่อนออกไป ตามรายงาน ชินดงซูเปอร์จูเนียร์จะสมัครเข้าร่วมหลังจากที่ได้รักษาอาการบาดเจ็บที่หมอนรองกระดูกสันหลังของเขา โดยคาดว่าจะเริ่มต้นการเป็นทหารอีกครั้งในช่วงต้นปี สองพันสิบห้า ค่ะ หวังว่าหนุ่มชินดงจะสามารถดูแลและฟื้นสภาพร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วในเร็วๆนี้นะคะ
นะคุณผู้ชมก็ถือว่าทำหน้าที่เออของลูกผู้ชายเกาหลีนะฮะในการรับใช้ชาตินะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มชินดงด้วยนะครับอ่ะต่อมานะฮะไปดูกันในส่วนของ M-Black เออที่เขาบอก comeback กับมินิอัลบั้มใหม่ชื่อว่า Winter นะฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอัลบั้มนี้เนี่ยเหล่าแฟนคลับฟังแล้วจะรู้สึกหนาวๆมันยังชื่ออัลบั้มหรือเปล่านะฮะจะเป็นยังไงกับอัลบั้มนี้นะฮะเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
ทำเอาแฟนคลับถึงกับเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวค่ะ เมื่อมีการเปิดเผยภาพทีเซอร์ปริศนา แจ้งถึงการคัมแบ็กผลงานมินิอัลบั้มพิเศษชุดที่ เจ็ด Winter ของ ห้า หนุ่มวง MBLAQ ผ่านทางโซเชียลและเว็บไซต์หลักของทางวง หลังจากที่มีข่าวลือมากมาย เกี่ยวกับการทำงานของวง หลังสองสมาชิกอย่างหนุ่มอีจุนและทันเดอร์ได้หมดสัญญากับทางต้นสังกัด โดยต้นสังกัดได้เปิดเผยรายละเอียดว่าสำหรับมินิอัลบั้มชุดที่ เจ็ด ของ MBLAQ นี้ ถือเป็นอัลบั้มเพลงบัลลาดชุดพิเศษ ซึ่งภายในอัลบั้มจะบรรจุหลายบทเพลงที่สมาชิกแต่งขึ้นด้วยตัวเองด้วย และขอให้แฟนๆรอติดตามผลงานเพลงบัลลาดของ MBLAQ กันด้วยค่ะ โดยมินิอัลบั้มชุดนี้ได้เปิดตัวเพลงทางเว็บไซต์เพลงออนไลน์ รวมถึงเริ่มวางจำหน่ายอัลบั้มในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตาม MBLAQ ยังไม่มีกำหนดการโปรโมทมินิอัลบั้ม Winter และไม่มีกำหนดการขึ้นโชว์บนเวทีรายการเพลงแต่อย่างใดค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชม <laughs> ดูแล้วเออหนาวจริงๆสำหรับ <laughs> อัลบั้มใหม่นะฮะของ MBLAQ นะฮะ เชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนนะฮะคงถูกใจนะฮะ และก็ชอบใจกับอัลบั้มล่าสุดของพวกเขานะฮะอ่าต่อเนื่องกันมานะฮะ มาดูที่หนุ่มคนนี้บ้างนะ โอ้โห ดังมากอยู่แล้ว <laughs> สำหรับ G-Dragon ที่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม เขาบอกว่ามีภาพหลุดกับสาว นามว่ากีโกะเออจะหลุดออกมาเนี่ย G-Dragon เนี่ยจะไปทำอะไรกับกีโกะ มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
นักร้องหนุ่มจากวง Big Bang ควอนจียง หรือจีดากอน ถูกสื่อถามถึงประเด็นข่าวภาพแอบถ่ายของเขากับนางแบบสาวมิซูฮาระกิโกะในการให้สัมภาษณ์ร่วมกับแทยัง เกี่ยวกับโปรเจกต์อัลบั้มล่าสุดที่ทั้งคู่ทำร่วมกันเมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยหนุ่ม จี ดี นั้นได้ตอบคำถามแบบสั้นๆว่าไม่มีอะไรจะพูดและไม่ขอตอบเกี่ยวกับข่าวดังกล่าว ก่อนจะเรียกเสียงหัวเราะด้วยการบอกกับนักข่าวที่ถามคำถามดังกล่าวว่าเดี๋ยวจะส่งข้อความไปบอกทีหลังนะทั้งนี้เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สื่อดังแห่งหนึ่งได้เผยแพร่ภาพแอบถ่ายของหนุ่มจีดากอน และสาวที่ตกเป็นข่าวคู่กันมานานอย่างนางแบบสาวชาวญี่ปุ่น มิซึฮาระกิโกะ ในระหว่างใช้เวลาด้วยกันแถวอีแทวอน ในขณะที่หลังจากนั้นได้ติดต่อสอบถามไปยังต้นสังกัดของหนุ่มจีดากอน ซึ่ง วาย จี ก็ได้ตอบกลับมาว่าจะขอเช็คข้อเท็จจริงกับนักร้องหนุ่มก่อน แต่ก็ไม่มีการแถลงการใดๆหลังจากนั้นทั้งสิ้นค่ะ
ไม่มีอะไรคุณผู้ชมนะ ไม่ได้มีการไปกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างที่ <laughs> จะเป็นข่าวเมาท์มอยกันนะฮะก็เป็นผลงานตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะฮะอ่ะแต่ว่าช่วงหน้านะฮะบอกเลยนะฮะเรื่องราวของเอเชียเนี่ยยังคงอัดแน่นตลอดทั้งช่วงเลย จะมีเรื่องราวอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวพบกันกับ Asian Aholic ครับ